ถ่ายนะโอเค แบบ คือความคิดอย่างเงี้ยมันยังอยู่ในแค่ระดับลูกจ้างอยู่ก็ ส่วนใหญ่พวกลูกจ้างจะกลัวเรื่องความมั่งคั่งทางการเงินแบบ คือ เงินมันเข้ามาตลอดใช่ไหมทุกเดือนทุกเดือน
อือฮึ
มันก็รู้แล้วว่าปลายเดือนเนี่ยจะได้เงินเท่าเนี้ยเป๊ะๆตลอดทุกวันแน่นอน แต่ว่าแบบมันก็สามารถวางแผนได้ตลอดเงี้ยว่าจะวางแผนยังไงใช้แบบไหนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมันบ่อยๆเพราะว่ามันก็ได้แบบนี้ทุกปีทุกเดือนอยู่แล้วยกเว้นแต่ว่ามันจะได้เพิ่มมาเพิ่มมากขึ้นในแต่ละ ปี ซึ่งอันนั้นมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันเป็นรายได้ที่เพิ่มมันไม่ใช่รายได้ที่ลด แต่ว่าพอมันมาเป็นแบบนายตัวเองอย่างเงี้ยแม่แบบ รายได้ต่อวันมันไม่เท่ากัน
อืม
ไหนจะรวม หนี้สินที่สร้างเอาไว้อีกแล้วก็อีกต่างๆนานามากมายเลยแบบ มันอาจจะเยอะจนมันอาจจะเข้าเนื้อเลยก็ได้บางวันอย่างเงี้ยทำให้แบบการวางแผนการใช้เงินมัน จำกัดมากมันไม่รู้เลยว่าแบบวันนี้มันจะออกมาเป็นยังไงมันจะดีหรือเปล่า
มันไม่รู้ว่า แม่จะบอกว่าไงคือวันหนึ่งที่ว่าซื้อของไปเนี่ยมัน ไม่ ตายตัวหรอกบางวันก็มากบางวันก็น้อย
อืม
อืม
แล้วนั่นแหละพอแบบเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงี้ย พอส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะถูกสอนมาว่าพอเรียนเรียนให้สูงสูงเรียนให้จบแล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถ มีอะไรเป็นของตัวเองแต่ ลืมคิดไปว่าบางทีเรียนสูงมาแต่ มันมีงานที่คนอื่น ทำอยู่แล้วหรือมันอาจจะไม่เข้ากับเราแต่ถ้าเกิดสมมุติเราคิดว่างานเนี้ยมันเข้ากับเราแต่พอเราทำไปสัก3-4 วันแล้วเรารู้สึกโหยหาวันหยุดแบบเสาร์อาทิตย์ อันนั้นมันไม่ใช่งานที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วเราไม่ได้ชอบ มันเป็นแค่สิ่งที่เราเรียนมา อย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างก็ เหมือน มีคนคนหนึ่งเขา เรียนมาใช่ไหมเรียนถึง แบบ เรียนทั้งหารเรียนทหารเรียนอื่นๆเรียนมากมายเลยแต่ว่าอย่าลืมว่าโรงเรียนสอนให้เราพัฒนาแค่ความคิดแล้วก็ความรู้แต่ไม่เคยสอน ด้านจิตใจแล้วก็การเงินเลยแม้แต่ นิดเดียว ทำให้นั่นแหละคือสิ่งที่ มันทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่า เราถูกพัฒนามาแค่ความรู้แล้วก็ความคิดแต่ สภาพจิตใจเราแล้วก็ด้านความรู้การใช้จ่ายด้านการเงิน เราก็ไม่ได้เรียนมาตั้งแต่ประถมถูกไหมล่ะแล้วก็มาเรียนเศรษฐศาสตร์ตอนช่วง มัธยมซึ่งเวลาแค่นั้นมันไม่พอสำหรับการศึกษา อีกอย่างหนึ่งคือการศึกษามัน ถูกบีบคั้นให้อยู่แค่ใน ทฤษฎีเท่านั้นไม่เคยถูกสอนให้ใช้ในความเป็นจริงเลย สำหรับ ยุค นี้ของประเทศไทย ทำให้สำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองจากลูกจ้างขึ้นมาเป็นนายตัวเองมันทำได้ยากมากเพราะว่า ส่วนใหญ่ลูกจ้างความกลัวจะกลัวการที่เงินไม่มั่นคงแล้วก็ การกลัวว่าจะไม่มีเงินซึ่งมันเป็นความคิดสำหรับ คนที่เป็นนายตัวเองและเป็นลูกจ้าง แต่ว่าพอผ่านไป ถ้าเราอยู่ในสภาวะ นายตัวเองความกลัวของเราจะไม่ใช่ การกลัวที่จะไม่มีเงินหรือกลัวที่จะ ไม่มั่นคงทางการเงินแต่มันจะกลัวว่า ไม่อยากให้ใครมาทำด้วยแล้วความคิดของเราก็คือ เราทำเองได้ ถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้มันจะไม่ได้สิ่งที่เราเกิดขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าการทำเองมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด ยังไงก็ตามคนที่ฉลาดกว่าจะ เอาคนที่ฉลาดกว่าตนเองมาอยู่รอบตัวแล้วก็ให้ทำได้ทุกอย่าง อย่างเช่นเคยมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นประธานบริษัท คนนั้นทำอะไรเองแทบไม่เป็นเลย เขามีค่าเงินพอที่จะจ้างแล้วก็ความรู้เพียงพื้นฐาน มีวันหนึ่ง คนในบริษัทมาถาม ประธานว่าทำไมถึงมาได้อยู่ในตำแหน่งนี้ ท่านประธานบอกว่า เขา เปิดให้ทุกคนสามารถถามคำถามเขาได้ แล้วเขาจะตอบได้ทุกข้ออย่างแน่นอน แน่นอนว่าพนักงานทุกคนก็รุมถาม แต่รู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อถามเสร็จ ประธานบริษัทโทรหาเลขาของเขาแล้วก็ถามสิ่งต่างๆนานาที่เกิดขึ้น ใช่ คนรวยพวกนั้นจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ตัวเองหนักหัว แล้วก็ เอาเวลาที่มัวแต่ไปคิดเรื่องอย่างงู้นเรื่องอย่างนี้ไปใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็อยู่กับคนที่รัก
<laughs> แล้วไงต่อ
หิวแป๊บนึง กุญแจหลักๆที่ทำให้แม่ กุญแจหลักๆที่ทำให้แม่อาจจะไม่กล้าออกมา หรือออกมาแล้วแต่ วิตกกังวลเพราะว่าความกลัวแม่คือ กลัวความไม่มั่นคงทางการเงินแล้วก็อย่าลืมว่าในตั้งแต่แม่เกิดมา ไม่สิตั้งแต่อายุ18ถึงตอนเนี้ย36ใช่ไหมปีนี้
35ค่ะ
อ๋อปีนี้35อะไรนะ25
35ค่ะคุณลูก
อ๋อ 35 35ตั้งแต่18ถึง35แม่ก็สร้างหนี้สินไว้มากมายซึ่ง มัน เป็นสิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวอย่างหนึ่งเลยก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ จริงๆก็ไม่ส่วนใหญ่หรอกมันมีมาก เขาจะไม่ค่อยสร้างหนี้สินกันเท่าไหร่สำหรับคนที่มีเป็นมหาเศรษฐีนะ ถ้าเริ่มจากตอนแรกเลยถ้าเกิดไปดูอย่างเงี้ยเขาจะไม่สร้าง เขาจะไม่ซื้อรถซื้อบ้านเพราะนั่นเป็นความรู้พื้นฐานที่สอนไว้แต่จริงๆเขาจะเอาเงินไปสร้าง
ไปสร้างเงิน
ใช่เขาจะเอาเงินไปสร้างเงินก็คือเอาเงินไปซื้อสิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์สินของตนเองจริงๆทรัพย์สินนะไม่ใช่หนี้สิน ทรัพย์สินที่สามารถสร้างเงินให้เราได้และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่คนรวยไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษี หรือจ่ายน้อยมากทั้งที่เขามีเงินเยอะจ่ายน้อยมากแล้วแถมยังมีเวลาอยู่กับครอบครัว เศรษฐีบางคนยิ่งรวยยิ่ง มีเวลาเยอะยิ่งจ่ายภาษีน้อย ยิ่งทำงานน้อย นั่นมันเป็นเพราะว่าเขาสามารถใช้เงินสร้างเงินได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ แต่โดยสรุปแล้วก็มีก็คิดว่าแม่น่าจะเปลี่ยนความคิดนั้นได้ เปลี่ยนความกลัวความไม่มั่นคงมาเป็น ความกล้าที่จะออกมาสร้างถึงแม้ว่าทรัพย์หนี้สินที่สร้างไว้มันจะเยอะก็ตามแต่ ถ้าเริ่มตอนนี้มันก็ยังไม่สายเกินที่จะไปเริ่มตอน50 ถึง 60อย่างน้อยแม่ก็เริ่มเร็วกว่าพรุ่งนี้
ครับ